วัน Valentine ปีนี้ปอนได้ช็อกโกแลตจากสาวน้อยสาวใหญ่เพียบเลยครับ ขนมชิ้นนี้ก็น่ากิน นั่นก็ดูน่าอร่อย จะกินอะไรก่อนดีนะ
ไข่เจียวจ้ะลูก
โห น่ากินมากเลย ขอบคุณครับแม่กุ้ง จะว่าไปแล้ว วันแห่งความรักก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นวันของคู่รักอย่างเดียวนี่นา ถึงไม่มีแฟน แต่เราก็มีคนที่เรารักและรักเรา อย่างพ่อ แม่ พี่น้องนะครับ ใช้โอกาสวัน Valentine บอกรักเขากันเถอะครับ ปังปอนรักทุกคนนะครับ บ๊ายบาย
เพื่อไม่ให้พลาดทุกความสนุกสุดป่วน อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel PangPondClub กันนะครับ